ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูสละครับทางการนักบุญเซาแธมป์ตันคว้าเฟรเชอร์ถาวรเซ็นสัญญา 2 ปี นักบุญเซาแธมป์ตันทีมน้องใหม่หน้าเก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันเซ็นสัญญาถาวร 2 ปี กับไรอันเฟรเซอร์ปีกจอมเก่าที่ยกเลิกสัญญากับนิวคาสเซิลเฟรเซอร์เป็นกำลังสำคัญช่วยให้นักบุญเซาแธมป์ตันเลื่อนชั้นจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังย้ายไปเล่นในสัญญาแบบยืมตัวก่อนได้ลงสนามไปทั้งสิ้น 44 นัด ซึ่งรวมถึงรอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟที่ชนะลีดส์ยูไนเต็ดพร้อมกับทำไป 8 ประตู ปีกทีมชาติสกอตแลนด์ได้ย้ายร่วมทีมนักบุญแบบถาวรในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หลังจากเป็นอิสระจากการที่นิวคาสเซิลตกลงยกเลิกสัญญาและเปิดทางให้ย้ายฟรีออกจากทีมได้ทางนี้แข้งวัย 30 ปีมีประสบการณ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมแล้ว 173 นัดในช่วงค้าแข้งกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธและก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในทีมของรัสเซลมาร์ตินที่มีเป้าหมายหลักคืออยู่รอดตกชั้นให้ได้ในฤดูกาลนี้ ชูสละครับทางการคริสตัลพาเลซเซ็น 5 ปีคว้าลาครัวสอุดหลังบ้าน ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญาคว้าตัวมักซองลาครัวสเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสมาจากวอล์ฟบวกอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกับเซ็นสัญญากัน 5 ปี ประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่พาเลสบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเทรโวชาโลบามาจากเชลซีในรูปแบบของการยืมตัวโดยมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าพาเลสตกลงคว้าตัวลาครัวสโดยพวกเขาจ่ายเงินเบื้องต้นจำนวน 18 ล้านปอนด์สำหรับการคว้าดาวเตะวัย 24 ปี โดยราคาอาจเพิ่มขึ้นไปเป็น 21 ล้านปอนด์เมื่อรวมกับโบนัสเพิ่มเติมต่างๆนะครับทางนี้พาเลสได้เสียเซนเตอร์แบ็กออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นคือโยอาคิมอันเดอร์เซนที่ย้ายไปสู่เจ้าสุนัขฟูแล่มในราคา 30 ล้านปอนด์ขณะที่ดิอีเกิลส์ก็พยายามปฏิเสธข้อเสนอหลายครั้งที่มีเข้ามาในการขอซื้อมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษซึ่งรับบทกัปตันทีมในเกมคาราบาวคัพรอบ 2 ที่เอาชนะนอริชซิตี้ ชูสละครับทางการอัมราบัตโยกร่วมงานโชเซ่มูรินโญ่ที่เฟเนบาเช่ โซฟิยานอัมราบัตห้องเครื่องของฟิออเรนติน่าโยกร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่ที่เฟเนบาเช่แบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดโดยอัมราบัตห้องเครื่องชาวโมร็อกโกของม่วงมหาการทีมดังจากศึกกาโชซิลาเตลี่โยกร่วมงานกับมูรินโญ่เทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสที่สโมสรเฟเนบาเช่ทีมดังจากลีกตุรกีแบบยืมตัวพร้อมกับใส่ออปชั่นซื้อขาดถาวรสำหรับอัมราบัตจะย้ายมาเล่นแบบยืมตัว1ฤดูกาลด้วยมูลค่า 2 ล้านยูโรหรือประมาณ 75 ล้านบาทโดยมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 13 ล้านยูโร หรือประมาณ 490 ล้านบาท พร้อมกับ add-on อีก 3 ล้านยูโรหรือประมาณ 113 ล้านบาทนะครับ โดยนี่เป็นใบสั่งจากโชเซ่มูรินโญ่ที่ต้องการแข้งวัย 28 ปีรายนี้ เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับทีมสำหรับอัมราบัตเคยย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญาแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทำงานได้ดีในช่วงโค้งสุดท้าย โดยเฉพาะเกมสุดท้ายที่มีส่วนสำคัญ ในการพาทีมเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ FA คัพฤดูกาล 2023-2024 ไปครอง แต่ทว่าสุดท้ายทีมของกุนซือเอริกเทนฮากได้ตัวโมนิเอล อูกาเต้แข่งตัวรุกชาวอุรุกวัยจากเปเช นั่นเท่ากับว่าปิดประตูที่เขาจะหวนกลับไปร่วมงานอีกครั้งโดยปริยายนะครับ ชูสารครับทางการลิเวอร์พูลยืนยันปล่อยไบเซติชซบเซาบวกแบบยืมตัว ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันปล่อยตัวสเตฟานไบเซติชกองกลางของทีมให้กับเรดบูลซาบวกด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลโค้ชทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการปล่อยตัวสเตฟานไบเซติชกองกลางดาวรุ่งของทีมให้ย้ายไปร่วมงานกับเรดบูลซาบวกทีมในศึกบุนเดสลีกาออสเตรียด้วยสัญญาแบบยืมตัวโดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดตอนจบฤดูกาลอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาไบเซติชมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนแทบไม่ได้ลงสนามตลอดฤดูกาล 2023-2024 ที่ผ่านมานั่นทำให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลต้องการปล่อยตัวเขาเพื่อเรียกความมั่นใจขึ้นมาและต้องได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมที่ต้องการเขาด้วยโดยก่อนหน้านี้มีบาร์เซโลนายอดทีมจากศึกลาลิก้าสเปนที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายทีมของกุนซือเป๊ปไลเดอร์สอดีตมือขวาของเจอร์เก้นคล็อปที่ผันตัวไปรับงานเป็นกุนซือที่ซอบวกก็รับจบไปดูแลในฤดูกาลนี้ทางนี้ไบเซติชนอกจากจะได้ร่วมงานกับไลสเตอร์อีกครั้งเขาจะได้เล่นร่วมกับบ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งอีกคนที่เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับเรดบูลซาวบวกเช่นเดียวกันนะครับ ชูสละครับทางการอาร์เซนอลเสริมเกมรุกยืมตัวราฮิมสเตอร์ลิง1ฤดูกาล ไอปัญญาอาร์เซนอลทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันยืมตัวราฮิมสเตอร์ลิงมาจากสิงห์บลูเชลซีทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้หลังจากดาวเตะวัย 29 ปีไม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือเอนโซมาเลสกาโค้ชคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีด้วยการถูกแยกซ้อมและก็ยึดเบอร์เสื้อทำให้ต้องหาต้นสังกัดใหม่ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดลงซึ่งก่อนหน้านี้แนวรุกชาวอังกฤษตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่บรรลุข้อตกลงยืมตัวในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ไปครองแหละครับทางนี้ราฮิมสเตอร์ลิงจะได้ร่วมงานกับกุนซือมิเกลอาร์เตต้าอีกครั้งหลังจากทั้งสองเคยร่วมงานกันสมัยที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการเชลซีประกาศยืมตัวเจดอนซานโชจากแมนยู เจดอนซานโชเปิดตัวกับเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วหลังย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเปิดใจแฮปปี้สุดๆที่ได้กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงลอนดอนสิงห์บลูเชลซีทีมอภิมหึมามหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญายืมตัวเจดอนซานโชปีกจอมพลิ้วเลือดผู้ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พ่วงกับออปชั่นบังคับซื้อขาดสิงห์บลูส์บรรลุข้อตกลงกับปีศาจแดงสำหรับการโยกย้ายทีมของซานโชได้ทันเวลาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดลงก่อนเชลซีจะประกาศเปิดตัวดาวเตะวัย 24 ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในวันต่อมาผมตื่นเต้นมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมโตที่ลอนดอนและผมก็มีความสุขมากจริงๆที่ได้กลับมาที่นี่ผู้จัดการทีมเอนโซ มาเลสกาได้เล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับโปรเจกต์ของสโมสรซึ่งสำหรับผู้เล่นอายุน้อยแล้วมันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะนำทั้งประตูและแอสซิสต์มาสู่เดอะบริดจ์ซานโชเปิดใจนะครับทางนี้ตามรายงานข่าวจากสื่อและสำนักระบุว่าเชลซีถือออปชั่นบังคับซื้อขาดซานโชที่ราคา 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 900 ล้านบาทบวกกับโบนัสเพิ่มเติมตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 225 ล้านบาทนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม